จากแบบฝึกหัดข้อ แปดจุดหนึ่ง ซึ่งได้เปลี่ยนโจทย์ จาก ยี่สิบ พจน์เป็น infinity แล้วเนี่ยคำตอบ แปดจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือตอบ หนึ่ง คำตอบ แปดจุดสอง ก็คือตอบเศษ หนึ่งส่วนสอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่เคยบอกว่ามันมีวิธีลัดนะครับ วิธีลัดก็คืออะไรคำตอบนะครับ วิธีลัด S infinity เท่ากับ หนึ่ง ส่วน เอ ดี A คืออะไร A คือครั้งแรก พจน์แรกของการแบ่ง D คือผลต่าง นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละข้อเนี่ยจะมีวิธีลัดหมดเลย ดูตัวอย่างอันนี้ เอ๊ะ ถ้าใช้วิธีลัดล่ะ แปดจุดหนึ่ง นะครับ ครูก็คิดในใจเลย หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือครั้งแรกของการแบ่งก็คือตัวนี้ เลขหนึ่งตัวนี้นะครับ คูณกับ D D คือผลต่างตัวส่วนเนี่ยสองตัวเนี่ยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยต่างกันอยู่หนึ่งก็เป็นหนึ่งคูณหนึ่งคำตอบก็คือ หนึ่ง นั่นเอง นั่นคือวิธีลัดก็จะเสร็จภายในสองวินาที ข้อนี้เหมือนกัน S infinity มีค่าเท่าไหร่ หนึ่ง ส่วน เอ ดี A คืออะไร A คือครั้งแรกของการแบ่งตัวส่วนตรงนี้แบ่งก็คือ หนึ่ง D ตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยต่างกันอยู่เท่าไหร่ ก็คือต่างกันสอง ก็ตอบเศษหนึ่งส่วนสองแค่นี้เองนะครับ วิธีลัด จะเสร็จภายใน สอง วินาที ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็พยายามที่จะทำ วิธีทำ ซึ่งวิธีทำเนี่ยก็คือพยายามเขียนอยู่ในรูปผลลบ แต่ครูจะสอนวิธีลัดตอนเนี้ย S infinity มีค่าเท่าไหร่ หนึ่ง ส่วน A D A คือครั้งแรกของการแบ่ง เวลาการแบ่งเนี่ย ตัวส่วนจะมีกี่พจน์ก็แล้วแต่ แต่ตัวอย่างนี้คือมีสามพจน์ หนึ่งคูณสองคูณสามเนี่ยคือทิ้งตัวหลังไว้ตัวหนึ่ง แสดงว่าครั้งแรกของการแบ่งก็คือ หนึ่งคูณสอง D D คืออะไร D คือผลต่างระหว่างตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะครับเนี่ย สังเกตตัวแรกกับตัวสุดท้ายต่างกันอยู่ สอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ หนึ่งส่วนสี่ ข้อนี้ก็เหมือนกัน ใช้วิธีลัดอีกแล้ว S infinity เท่ากับ หนึ่ง ส่วนอะไร เอ ดี แต่สังเกตเห็นว่า ตัวส่วนมันต้องเป็นตัวเลข ต่อเนื่องกัน อย่างเช่นอันนี้ หนึ่งคูณสาม เพราะฉะนั้นตัวส่วนต่อไปก็ต้องเป็น สาม คูณอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งสังเกตว่า หนึ่ง กับ สามเนี่ยมันต่างกัน สอง เพราะฉะนั้น คำว่าต่อเนื่องกันเนี่ยคำว่า หนึ่งคูณสาม ต่อไปก็ต้องมองเป็นหาพจน์ที่ต่อเนื่องคือหาพจน์นี้คือ สามคูณห้า นั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้ค่อนข้างสวย มันจะแบ่งเป็นสองชุดนั่นเองนะครับ ชุดนี้ นะครับ กับอีกชุดหนึ่ง เหมือนมีข้อสอบ เหมือนมีแบบฝึกหัดอยู่สองข้อ นะครับ เพราะก็เลยแยกประเด็นคิด ประเด็นแรกก่อน หนึ่งส่วน A A คือครั้งครั้งแรกของการแบ่ง D หนึ่งกับสามต่างกันอยู่ สอง เพราะชุดแรกได้ หนึ่งส่วนสอง ชุดหลัง หนึ่งส่วน เอ ดี A คือครั้งแรกของการแบ่งตรงนี้ก็คือสอง แล้วตัวแรกกับตัวสุดท้ายต่างกันอยู่ สอง แสดงว่าข้อนี้คำตอบก็คือ หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่ คำตอบสุดท้ายก็คือ สามส่วนสี่ นั่นคือวิธีลัดนะครับ วิธีลัด แต่วิธีที่นักเรียนทำมาเนี่ย ต้องแสดงวิธีทำอย่างละเอียดนะครับ เพื่อเป็นการ ทดสอบความเข้าใจนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูวิธีลัดไปแล้ว เพราะฉะนั้นสองข้อนี้นักเรียนลองฝึก คิดโดยใช้วิธีลัดนะครับ ว่าคำตอบได้เท่าไหร่